โอเคเนาะ เอากันเลยไหมครับหรือไงดี โอเค ขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
คุณพิธาครับเห็นโพลของสวนดุสิตหรือยังครับที่ตอนนี้นี่
ครับ
คะแนนของคุณพิธาเหนือกว่าคุณเศรษฐาในเรื่องของ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
อ๋อครับก็เห็นอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ทางสวนดุสิตก็ดีหรือว่าทางโพลอีสานก็ดีที่ ได้สำรวจความ นิยมแล้วก็ผลงานของนักการเมืองแต่ละคนนะครับแล้วก็ให้ผมเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณมากแล้วก็จะเป็นกำลังใจในการ ทำงานในช่วงสำคัญนี้นะครับแต่ว่าก็คงไม่ประมาทแล้วก็คงไม่ได้ หลงตัวเองจนได้รู้สึกว่าเรายังมีเรื่องที่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะแล้วก็ทำงานให้ตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนเยอะเพราะว่าโพลก็เป็นตัวเลขมีขึ้นมีลงนะตอนขึ้นไม่ลงตอนลงไม่ท้อครับ
ครับมองเรื่องการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของการ
อ๋อครับวันนี้ก็ ยกทีมของพรรคก้าวไกลนะครับทั้งคนที่เป็นบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นเขตที่ไม่ได้เป็นเขตของราชบุรีก็ลงยกทัพกันมาช่วยนะครับวันนี้วันเสาร์ที่3พรุ่งนี้วันที่4ก็จะมีคุณ วิโรจน์คุณเพชรคุณไอติมคุณเบญจานะครับแล้วก็สสรุ่นใหม่ในบริเวณรอบๆอย่างนครปฐมอะไรก็คงจะค่อยๆทยอยกันมาช่วยกันให้คึกคักมากขึ้นถ้าพี่น้องชาวราชบุรีออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสที่พรรคก้าวไกลจะชนะได้นะครับแต่ว่าพอไปเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้พี่น้องอาจจะไม่กระตือรือร้นในการออกมาใช้สิทธิ์วันช่วงก่อนที่จะถึงโค้งสุดท้ายนี้ก็คงช่วยกันลงพื้นที่ให้มัน รู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นในการออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็เรียนเชิญพี่น้องชาวราชบุรีทุกคนทั่วประเทศนะครับกลับบ้านมาเลือกตั้งอบจ.กันเพราะว่า ถ้าเป็นเลือกตั้งระดับประเทศเนี่ยมันข้ามเขตได้ล่วงหน้าได้ใช่ไหมครับแต่ว่าของอบจ.ยังไม่มีก็ต้องกลับบ้านอย่างเดียวครับก็ต้องชวนกลับบ้านกันวันที่1กันยายนนะครับกาเบอร์1ให้กับคุณชัยรัตน์พรรคก้าวไกลครับ
ครับมองเรื่องกระแสการยุบพรรคจะทำให้คะแนนการเลือกตั้งครั้งนี้ลดลงด้วยไหมครับเพราะเรื่องของความไม่สบายใจอะไร
ตอนนี้ก็คิดว่าไม่เกี่ยวกันหรอกครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเลือกตั้งท้องถิ่นก็คงจะเป็นเรื่องที่จะต้องตอบโจทย์ของพี่น้อง ชาวราชบุรีให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับคุณสันนิวานก็เลยมาอยู่ที่นี่ด้วยเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าอันนี้มันเป็นสี่เสาสำคัญที่ อยู่ใกล้ตัวพี่น้อง ประชาชนพ่อค้าแม่ขายเรื่องสิ่งแวดล้อมเช่นเรื่องน้ำเสียที่มาจากฟาร์มหมูที่นี่ก็มีปัญหาเรื่องพวกนี้เยอะก็เลยเอาคุณสันนิวานที่เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมลงพื้นที่มาด้วยแล้ววันนี้ก็มาที่โพธารามนะครับก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมมาที่นี่มาที่ราชบุรีบ่อยแต่ก็ไม่ได้เคยมาโพธารามก็เข้าใจว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มีพหุวัฒนธรรมมีลูกหลานพี่น้องชาวจีนเยอะวันนี้ก็เลยพามาทั้งน่าจะทั้งแต้จิ๋วกวางตุ้งและไหหลำ มาเยี่ยมเยียนที่โพธารามมีพี่น้องชาวมอญชาวลาว มีเรื่องของชาติพันธุ์ที่ราชบุรีด้วยก็เลยยกทีมนักการเมืองรุ่นใหม่มาให้เป็นตัวเลือกของพี่น้องชาวราชบุรีครับ
ก็คือมั่นใจว่ากระแสของพรรคการเมืองแม้ว่าจะอาจจะมีกระแสเรื่องของการยุบพรรคก็จะมั่นใจในเรื่องของคะแนนว่าเราจะสามารถชนะได้ใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าเราเน้นในเราไม่ได้เน้นเรื่องกระแสอย่างเดียวนะครับเราก็เน้นในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายแล้วก็บุคลากรแล้วก็วิธีการทำงานของเราที่ไม่ได้เป็นแค่กระแสที่อยู่ในทาง สื่อโทรทัศน์หรือทางสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเดียวแต่ว่าเราลงทุกอาทิตย์เราลงทั้งเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันไหนที่ไม่มีหน้าที่ในประชุมสภาเราก็ลงกันมาตลอดเพื่อให้ประชาชนรู้สึกได้แล้วก็รู้สึกมั่นใจเหมือนอย่างตอนที่ได้คะแนนบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งเมื่อปี66เราได้เป็นอันดับหนึ่งเกือบ 44% จากชาวราชบุรีถึงแม้ว่าจะไม่มีสสเขตก็ถือว่าเชื่อใจเราไปครึ่งหนึ่งยังต้องทำงานอีกครึ่งหนึ่งก็ยังมีเวลาอีกเกือบเดือนที่จะทำให้ไอ้อีกครึ่งใจที่เขา ยังไม่ได้เทให้เราครับ
ทีนี้ครับเรื่องของกระแสการยุบพรรคอะครับได้มีการเตรียมแผนสำรองยังไงบ้างอะครับในมุม
ยังไม่ได้นึกถึงเลยครับตอนนี้นึกถึงแต่เรื่องการสู้คดียุบพรรคไม่ว่าในมุมของกฎหมายหรือว่าในมุมของ การทำงานให้ประชาชน ยังรู้สึกได้ว่าเราไม่ได้เสียสมาธิในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นวันพุธตอนเช้าผมก็ยังอภิปรายอยู่เลยครับเรื่องเกี่ยวกับพรบขนส่งสาธารณะนะครับซึ่งราชบุรีวันนี้เดี๋ยวก็คงจะดูแล้วก็จะเอาเรื่องราวของพี่น้องชาวราชบุรีไปอภิปรายในสภาวันพุธตอนเช้าด้วยครับ
มีพรรคสำรองหรือยังครับ
ไม่มีครับ
มีความกังวลไหมครับเรื่องของสสงูเห่าในพรรคเรา
ไม่กังวลครับ แต่ว่าก็ไม่ประมาท ครับ
โอเคครับ
เห็นเขาบอกว่าที่ราชบุรีเนี่ยมีฐานเสียงเก่าแน่นปึก แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดคนก้าวไกลมาลงเนี่ยเหมือนกับว่าจะมาแบบท้าชิงบ้านใหญ่พี่ถิ่นคิดยังไงคะ
ก็เป็นเรื่องของการแข่งขันของทุกพื้นที่ทุกพื้นที่ไม่ใช่แค่ราชบุรีก็เป็นอย่างนี้หมดแต่ว่าการแข่งขันมันก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานถ้าไม่มีการแข่งขันและผูกขาดตลอดเวลาอันนั้นน่ะมีปัญหาเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เรากังวลเลยขอให้แข่งกันอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเอานโยบายมาแข่งกันเอาบุคลากรมาแข่งกันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ โอเคนะครับ
มั่นใจพี่บุญไหมคะให้พี่บุญพูดนิดนึงได้ไหมคะ
อะไรนะครับ เชิญคุณชัยรัตน์เชิญเลยครับ
ครับครับ
แนะนำตัวเลยครับเป็นใครมาจากไหนยังไง
ครับ ครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีนะครับหลังจากที่ผมได้รับ ได้ไปสมัครรับเลือกตั้งนะครับและได้เบอร์หนึ่งในครั้งนี้นะครับจากการที่ลงพื้นที่มา 4-5 วันนะครับเสียงตอบรับจากประชาชนนะครับที่อยากจะเปลี่ยนแปลงราชบุรีมีอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นผมมีความมั่นใจว่าครั้งนี้นะครับ ชาวราชบุรีจะออกมาแสดงพลังกัน ด้วยการกาเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อแสดงจุดยืนแห่งการเปลี่ยนแปลงจังหวัดราชบุรีให้ดีกว่าเดิมครับขอบคุณครับ
มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับในการชนะ
ผมคิดว่าผมมั่นใจมากนะครับจากที่ลงพื้นที่ในทุกๆวันนะครับมีความมั่นใจมากทีเดียวเพราะว่าเสียงตอบรับจากประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยถูกแช่แข็งถูกฟรีซอยู่ตรงนี้มานานพอสมควรแล้วครับถึงเวลาที่เราจะต้องก้าวเดินไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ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 
ครับขอบคุณนะครับ
มาเป็นทีมเลยค่ะทุกคนก้าวไกลมาเป็น
ครับพี่ test ได้เลยพูดทางได้นี้
Test test
โอเค ระวัง พี่สะพายเองใช่ไหม
จริงๆทุกจังหวัดให้ใช้เดียวกันไปเลยจะได้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโพธารามที่เคารพรักทุกท่านนะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับวันนี้ต้องขออภัยที่มาใช้เสียงประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยครับเนื่องจากผมมีเรื่องสำคัญจะมาบอกพี่น้องนะครับ1 กันยา1 กันยานี้ครับมีการเลือกตั้งนายกอบจ.เนื่องจากคนเก่าลาออกนะครับของเราพรรคก้าวไกลส่งคนขวามือของผมนี่ครับคุณชัยรัตน์นะครับคุณชัยรัตน์ไปจับฉลากมาไม่รู้ยังไงก็มาก็ได้เบอร์หนึ่งครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นจำง่ายๆว่า1 กันยากาเบอร์หนึ่งให้กับคุณชัยรัตน์ส่งคุณชัยรัตน์ไปเป็นนายกอบจ.คนแรกของพรรคก้าวไกลในจังหวัดราชบุรีนะครับต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวขนมเบื้องยวนโบราณหมูกรอบแล้วก็ขนมเปี๊ยะลาวานะครับรวมถึงโอ้โหพี่เมทัลลิก้าอย่างนี้เราพูดภาษา Master of Puppet เหมือนกันแน่นอนครับขอให้พี่ขายดีๆนะครับ ยังไงรบกวนครับพี่น้องถ้ายังไงช่วยรับ ใบโบชัวจากเราสักเล็กน้อยนะครับซ้ายมือขวามือของผมก็เป็นสส มาจากพรรคก้าวไกลครับสสกรุงเทพมหานครสสเขต1เขต2นะครับมาจากเยาวราชมาจากสาทร มาช่วยกันหาเสียงครับ วันนี้พบกับผมและสส 3-4 คนที่อยู่รอบๆกันเนี่ยนะครับคนที่แจกใบปลิวให้ท่านอยู่นะครับเป็นสสจากกรุงเทพมหานครพรุ่งนี้มีคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรมีคุณไอติม มีคุณเพชรกรุณพลมีคุณเบญจาครับมาหาเสียงกันให้ถล่มทลายไม่ชนะให้มันรู้ไปมากัน ทั้งวันเสาร์มากันทั้งอาทิตย์ขอให้พี่น้องชาวราชบุรีชาวโพธารามอย่าเพิ่งเบื่อพวกเรานะครับ Friends Talk ระวังนะครับมันจะ เกี่ยวมือถือพี่ครับมา เตือนได้ทันเวลาพอดีนะครับ เข้าใจว่าอุปกรณ์หลายตังอยู่ก็เลยต้องช่วยกัน ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโพธารามที่เคารพรักนะครับผมพิธา อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับวันนี้ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อย1 กันยากาเบอร์หนึ่งครับเลือกนายกอบจ.เลือกนายกอบจ.เนื่องจากคนเก่าลาออกนะครับ ขอโอกาสขอความไว้วางใจให้กับพรรคก้าวไกลกา
เบอร์หนึ่งครับพี่น้องครับ ที่สำคัญกว่านั้นครับพี่น้อง เลือกตั้งวันที่1นี้อาจจะมีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีที่อยู่นอกราชบุรีนะครับ ไม่ได้อยู่ในจังหวัดราชบุรี